หกสองห้าอย่างนี้ลูกแยกตัวประกอบแบบไหนที่ครูเคยสอนเอามาหารดูครับหก ลงท้ายด้วยเลขห้าอะไรหารลงตัว ถูกต้องห้าอะไรได้หก ห้าอะไรเกือบได้หก ห้าหนึ่งเป็นห้าเศษ หนึ่งดีมากเป็นสิบสอง ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็นสิบห้าสามสิบห้าเกิน ห้าสองเป็นสิบเศษ สอง ห้าสี่ยี่สิบห้าห้า
ห้า
ยี่สิบห้านี่นะครับต่อไป
ตอนไว้เขา
หนึ่งสองห้าล่ะอะไรลงตัว
สองสอง
เออห้าห้าอะไรได้สิบสอง
ห้าสอง
เศษ สองห้า
สามสิบห้า
ห้าห้ายี่สิบห้า
ครู
ต่อไป
ครูตัวผมเหรอ
อะไรอีก ห้าอะไร ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันเลยรากที่สอง เราต้องทำให้มันแบ่งเป็นสองคู่เป็นสองกลุ่มได้กลุ่มละ ห้ากี่ตัว
สองตัว
ถูกต้องกลุ่มละสองตัวเพราะมีอยู่สี่ตัวไง เนอะโลกมันจึงเป็นห้าห้าสองตัว ออกมาเป็นห้ากับห้า ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้าแปลว่าตัวนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบห้ายกกำลังสอง แบบนี้ ออกมาเป็นยี่สิบห้าเนี่ยครับข้อหนึ่งเป็นสิบสองจุดเก้าหกแบบนี้ อ้าวทำให้เป็นเศษส่วน คืออะไร หนึ่งสองเก้าหกส่วนด้วยอะไรครับ
มึงอ่ะมึง
อืมมันต้องเลื่อนจุดกี่ครั้ง ถ้าสองก็จะเป็นแค่อะไรครับ ถูกต้องหนึ่งร้อย
ไม่ใช่
เป็นทุกบททุกการทุกการกระทำ
อุ้ยข้อหนึ่งลบละ
หนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไป หนึ่งสองเก้าหกแยกตัวประกอบแล้ว หนึ่งสองเก้าหกอะไรฮะลงตัว
เอาแกข้อสามได้ไหม
เอา
เอาเลขน้อยก่อนเลขจุดเฉพาะมีใครบ้าง
ไม่รู้
สองสามห้าเอาสองก่อนเลขคู่ไง เลขคู่สองก่อน สองอะไร หก สอง สี่เป็นแปดเศษหนึ่งสอง แปดสิบหก เลขคู่อีกแล้วสองได้อีก สอง สามเป็นหกสอง สองเป็นสี่ สองสี่เป็นแปดสองเลขคู่อีกแล้วสองต่อเนื่องเลย สองหนึ่งเป็นสองสอง หกสิบสอง สองสองเลขคู่อีกแล้ว
อ๋อ
เอาหารด้วยสองโอเคครับผมอาหารต่อได้สิบเลย นี่จากการหารได้แบบนี้ครับ
เร็ว
อ่ะโอเคตัดทอนสองตัดได้กี่ตัวหนึ่งตัวตัดกัน คู่นี้ตัดกัน ห้าไม่มีคู่ตัดใช่ไหมลูก แล้วรากที่สองแปลว่าต้องดึงออกจากตัวที่มันยกกำลัง สอง มันมีสามกี่ตัวครับมีสองกี่ตัวครับสองสองตัว สามล่ะ ต้องจับคู่แล้วแหละ เป็นอะไรครับ
เด็ก
เป็นเก้ายกกำลังสอง ข้างล่างก็เป็น
ปาร์ตข้อสามคือยาวใช่ปะ
ห้ายกกำลังสองเขียนละเอียดลูก อ่าต่อไป
ไปอย่าเถอะ
มันยกกำลังสองหมดเห็นลูกยกกำลังสองหมดเราก็อะไรเอ่ย ตัดยกกำลังออกได้เหลือตัวมันเองเลยคือสองคูณเก้าส่วนด้วย ห้าครับ ก็เป็นสองเก้าเท่าไหร่ สิบแปดส่วนห้าอยากตอบเป็นทศนิยมอ่ะเพราะว่าโจทย์เป็นทศนิยมมา ห้าอะไรสิบแปดเกือบได้ห้าสามสิบห้า จุดเศษสามห้าหกสามสิบคำตอบคือ สามจุดหก ทีนี้ดูแล้วค่อนข้างที่จะยาวใช่ไหมลูกเพราะเราต้องหาตัวหารต่อไปเทคนิคใหม่ สิบสองจุดเก้าหก เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่ง แปลว่าตัวที่ยกกำลังสองต้องกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งเพราะว่าตอนเราคูณทศนิยมเห็นไหมลูกหนึ่งตำแหน่งคูณกันจะเป็นสองตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งคูณกับสองตำแหน่งคำตอบเป็นสามตำแหน่งอ่ามาดูกันครูที่นี่บอกว่าลืมมาเลยเป็นสิบสอง เก้าหกเอายกออก อะไรยกกำลังสองลงท้ายด้วยหก อะไรคูณตัวมันเองลงท้ายด้วยหก อะไรท่องแม่สุคูณสิคูณตัวมันเองลงท้ายด้วยหก สี่สี่ เออมีตัวหนึ่งคือสี่อ่ะห้าห้า หกหก เออหกเจ็ดเจ็ดหมดแล้วมีสี่กับมีหกต่อไปหาเลขมาเติมข้างหน้ามัน ให้ยกกำลังสองแล้วมันไม่เกินพันพันสองอ่ะเลขข้างหน้าเป็นเลขอะไรดีถ้าเป็นสองมองเป็นยี่สิบยี่สิบคูณยี่สิบเป็น สี่ร้อยยังไม่ถึงสามสิบคูณสามสิบเป็น เก้าร้อย สี่สิบคูณสี่สิบเป็น พันหกเกินประมาณสามสิบกว่าๆใส่เลยครับสามสี่สามหกลองคูณดู สามสี่คูณสามสี่เป็นเท่าไหร่ สามหกคูณสามหกเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยพบว่าสามหกคูณสามหกเป็นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกพอดีเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นเราตอบอะไรครับ รูทหนึ่ง สองจุดเก้าหกต่อเป็น สามสิบหก สามจุดหกครับจบ แบบเนี้ย ลบ แปดสิบเอ็ดส่วนด้วย หกร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ อะไรยกกำลังสองได้แปดสิบเอ็ด เร็ว ท่องไปตั้งแต่หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามลงท้ายด้วยหนึ่งเก้าเก้าเยี่ยมอันนี้เป็นเก้ายกกำลังสอง อะไรยกกำลังสองได้หกร้อยยี่สิบห้า เอาลงท้ายด้วยห้าก่อน อะไรคูณตัวลงท้ายด้วยห้า ห้าห้าได้ห้าแล้วครับ แล้วเลขนำหน้าเป็นเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เลขหนึ่งเป็นสิบสิบยกกำลังสองเป็น หนึ่งร้อยยังยังไม่เกินถ้าเป็นสองยี่สิบยี่สิบยกกำลังสองเป็น สี่ร้อยยังไม่เกินถ้าเป็นเลขสาม สามสิบยกกำลังสองเป็น เก้าร้อยเกินแล้วแปลว่ามันควรจะเป็นเลข สองครับ เป๊ะเลย คำตอบจึงเป็น คำตอบคือ คนแรกที่ตอบถูกคำตอบคือ
ลบสิบสองส่วน
ลบสิบสองส่วนสิบเจ็ด ไม่ถูกเพราะว่าอะไรครับทุกคนจำไว้อันนี้ตอบ สิบสองส่วน สิบเจ็ดเพราะอะไรเพราะรากที่สองต้องมีค่าเป็น บวกเสมอ จดเพิ่มเติมเลย รากที่สองของ x กำลังสองเท่ากับ absolute x นะครับตามนั้น